ไปหาผ้าไปป่านะ
ไปเก็บเอามะม่วง
เอามะม่วง
ถามไปถาม
เราได้บ่
ถาม
ได้บ่มะม่วงน่ะ ซะมะม่วงบ่ได้ เอามาไปเอามะม่วงบ่ได้ <laughs> บ่ได้มะม่วงซ้ำ
ไปทางไปมืดไป
นี่ไปผู้เดียวนี่ เข้าไปเอามา นำไปเอามานี่
ไปเฮาไปเดี๋ยวถ้าไป
เอ๊ะไปป่า
ถาม
ไปนอนจากคืน
มะม่วง
ไปเอามะม่วง ได้บ่ล่ะ
แล้วก็เก็บเขาเก็บผัก
เก็บได้บ่มะม่วงได้มีบ่
ได้เก็บผัก
บ่ได้เก็บซ้ำเอ้าอยู่ลุ่มเราเจ้าอยู่เทิงพุ่นเราอยู่ในห้องพุ่นเด้อ
เก็บดุมเก่ง
เออจะอยู่ในห้องเทิงพุ่นคักงั้นแหละดีแล้วเท่าแพทย์เม่นหน่อยเท่าแพทย์หน่อย
เก็บดุม
เออเออให้แพทย์อยู่ลุ่มเราเจ้าอยู่เทิงเด้ออยู่มอกันเราเม่น <laughs> ถ้ามีเม่นเด้อสบายดีทุกคน นี่สิไปสัมภาษณ์แม่เฒ่าแพทย์ก่อนยินข่าวว่าลักนี่ไปป่าแล้วมานะเพิ่นเป็นจะได้ยังว่าคือกับไปป่าโอ้ตื่นแล้วเดี๋ยวนะอย่างนั้นล่ะเดี๋ยวสวัสดีเอ้ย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 อีหน่อยอีกเล่าเนื้อเฮ้ยแกะเดี๋ยวฟ้านอนเถอะถามก่อนเออเพิ่นกินข้าวกินข้าวแล้วกินข้าวเรียบร้อยแล้วโอ้ยังเห็ดสะเต็มนี่สนะเฮ้ยโอ้เข้าแล้ว ไปป้ามาหนึ่งไปป้า
ไป
จะไปมาแล้ว <laughs> ไปเก็บมะม่วงหนึ่ง
ไป
เออสุเรียวไปเห็นยังสนะ
ไปเก็บมะม่วงไป
สุเรียวนะโอ้
ไปแล้วเอาเก่ง
เอาอีนอนเห็นยัง
ไปหา
เออหกแล้วนี่นะชิ้นน่ะนี่นะนี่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 คุณผู้ชมอันนี้นะคุณนะเอาขึ้นขึ้นขึ้นเออดึงขึ้นเออเออนั่นแหละเออ พวกคักโอ้ โอ้ยังว่าลักไปป่าผู้เดียวนะ ไปห้าผ้าไปป่านะ
ไปหาเก็บอับกำลัง
เอามะม่วง
ทางไปทางไป
เราได้บ่
ทาง
ได้บ่มะม่วงน่ะ ซ่ามะม่วง บ่ได้ เอามาไปเอามะม่วงบ่ได้ <laughs> บ่ได้มะม่วงซ้ำ
ไปทางไปมึกไป
นี่ ไปผู้เดียวนี่ เราไปผู้เดียว จะไปผู้เดียว โอ้
ไปต้องเขาไปเอาออกมา
เข้าไปออกมา นำไปเอามาหนึ่ง
เอาไปเอาไป ยก ถ้าไป
เอ๊ไปป้า
ทาง
ไปนอนจากคืน
มะม่วง
แล้วมะม่วง ได้บ่ล่ะ
แล้วก็เก็บเขาเก็บผัก
เก็บได้บ่ มะม่วงได้มีบ่
ได้เก็บผัก
บ่ได้เก็บซ้ำ เอ้า เก็บมะม่วงสมบูรณ์ไปป่าเด้ปานนั้นว่าสิไปมะม่วง แล้วบ่ได้มะม่วง บ่ได้ ไปเห็นบ่ได้มะม่วง
ไปทำมะม่วงนี่มาโอ้ยทางทาง
ไปทางใด ย่างไปพุ่น ปัดโธ่ ย่างไปใกล้แฮะ
แม่ทางแม่โอเคแม่รถตา ไทย ตา
อืม
น้า ตอน เอ๊ะ
โอ้
ทาง
ไปแล้วลงทาง <laughs> จะไปลอกเก็บมะม่วงมะม่วงแล้วลงทาง
จากบอก
บ่ฮู้ทางนี่ โอ้
ไปบอกทางทักเดี๋ยวไปเที่ยวมา
อืม
เที่ยวมาทาง ทอ ทอ ทอทอชอ ไป
บ่ฮู้ต้นมะม่วงซะแม่นบ่
ทางมันเป็นทางนะ
บ่เห็นทางไป เออ เราย่างไปแล้วเราบ่ฮู้ทางไป
ชอ
ซอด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 พุ่น ไปซอดพุ่นแล้วบุญนำจะได้นำไปเอาก็โทรมาบอกเราซอกทางบ่เห็นต้นมะม่วง อืม อันตรายไปผู้เดียวเด้
แนวนี้การช่วยโอ้ ตุก นี้
ก็ส่วนนี้ เฮ็ด
เอาทางให้ จบไปจบไม่
เออ
เรา
เป็นทางสโอ้ <laughs> ไปแล้วล่องทาง บ่เห็นทาง เราบ่ได้ซับง่วงน่ะ ได้เก็บได้บ่
อ่ะ
บ่ได้
เขา
บ่ได้กินซ้ำ เพิ่นจะไปเก็บมะม่วง มะม่วงได้กินข้าวมะม่วงสุกเนาะเราไปโอ้
อันนั้น อันนี้ นี่ อะไรแม่ร่างมาอย่างนี้
อืม
โอ้
เออ
ไป ไปเลยไป
ไปดูต้นเนาะ สอบมะม่วงบ่เห็นซ้ำสอบทางบ่เห็นทางมะม่วง โอ้ขสันเนาะ เฮ้ยเบิ่งหน้าเราอย่างเงี้ยว่าอยู่ บ่ต้องไปเด้อบ่เนี่ยเด้อ บ่อยากกินมะม่วงเข้ามาหากินเอา โอ้นี่ไปเลาะ จะบ่ไปนอนในห้องพุ่นเนาะคือบ่ไปนอนในพุ่น
เต้น
บ่นอนนี่นะในห้องนี่นะ
เต้น
เขาก็
เต้น
ตาจันจันนอนพุ่นแล้ว
ปุ่น
เจ้านี่นะหลังนี้บนนี้นะ
เพราะว่า นี่โอ้ ยัง อาจจะเยอะยังไปไป
อืม
ไป
อืม
ยังไป
บ่ได้ไป
ไปยัง
ลาบติมันจะไปลงทาง บ่ได้เข้าป่าดนลืมโอ้ แก่ไล่เราลืมทางลืมนั่นแล้วบ่ได้ไปดนนะ ลงกำลงหมอไปโอ้ นอนพี่ นั่นนะ อยากไปลงทางเด้ โอ้ หูข้าวแล้วเพิ่นลงทาง บัดนี้บ่ต้องไปเด้อ ไปลงทางซะโด มะม่วงบ่ได้กินซ้ำแม่นบ่ บ่ได้กินมะม่วง ลงทางเตาะ <laughs> บ่ฮู้ทางนี่เนาะ ว่าไปลงทาง จริงล่ะ บ่มานอนในห้องพี้เว้ย เนาะ นี่ก็ได้ หรือว่านอนแต่บนเทิงพี้ก็ได้ เขาเจาะปงเยี่ยมเลยนะ ใส่ขึ้นได้แล้ว ใส่ข้าวนี่คือว่างามขึ้นแล้วบัดนี้เนาะ ตัวแห้งแล้ว ขั้นทีดอก สอง สี่ ห้า ขั้น นอนต้องมี บ่ต้องเห็น อียงก็นอน โอ้ย ต้องมีเป็นอาบน้ำ จะอาบน้ำแล้ว อาบน้ำแล้ว ไปละ เดี๋ยวปู อ้าว ยงไปชอบซะนะ ยงเด้
ยงไปโลกเนี่ย
โลกเนี่ย อ้า บนรอในกลางมุ้งนอนเลย ไล่ไก่เด้อ ยุงไล่พอนอนรอเนาะ
ยุงไล่
ไล่ไก่เด้อ เด้อ นั่นนะ ตีเท็ดนำอีก น้ำมุงพุ่นนะ บุดุงจงเด้ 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 ออกมาแล้ว หลุดเฟรมอะไรนะ โอ้ เอาขี่รถ ข้าวน้ำมุงพุ่น เนี่ยบ่ซักเด้เสียงไหมลงไหมลงละวันนั้นเราไปซักเด้อ เด็กเจ้าเด้ใส่ซักเฮ็ดอยู่ติ
นั่นบ่มีซ่านท่านเอา
ท่านน่ะเนาะนี่เนาะ มันสุดท่านน้อยมาใส่เอาเด้อนั่นลุงซื้อมาให้เอา อู้ โอ้แต่งแมวหมดแล้ว ผมส่งเด้หลอด แมว แมวก็จ้อยหลอดแมวเนี่ย อักตรึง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 นี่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 มันต้องช่วงนี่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  นี่อายบ่ ได้ไกล ตอนซ้อยจะฮักบ่มีแล้วเนาะซ้ำนี่เนาะลีเนาะเอติกเนาะ ติข้างมงกัน เรื่องอันนี้ไปลดไว้นั่นก่อน โอ้แสดงใหญ่เพียงไปเทิงคนละเนี่ย รถลิ้นรถ แท้หมอก็บ่ได้ลุงส่ง โอ้ไก่พวกตัวนี้ตัวบักใหญ่ๆอ๋อเดี๋ยวเฮ็ดงามที่สุดเนี่ย <laughs> ใส่ไปจิบอีก แมวจอยตั้ง4ตัวพุ่นน่ะเนาะแมวอยู่นี่น่ะ จอยเหมือนเนาะแมวน่ะ คือว่าเนี้ยคนจะกินกันยังบ่มี
เอ้ยสิบ้าเนาะลูกก็ได้
เป็นยังเต่งแม่
เป็นแม่เจ็ด
เอาไปลิ้นน้ำมุงพุ่นเลยนี่ มันสิได้อยู่แล้วเนาะเฮือนติ๊กเนาะอย่างน้อยเดียวเนาะ อย่างแต่คันเพ่งๆกันซื่อๆเนาะ อันคันออมมันเนาะคันออมเดียวไปได้ตัวนี้บ่ไปให้ได้ยานลูกตก แล้วก็คันเดียวกัน คันแล้วก็อยู่ได้แหละเอาไปอยู่ในห้องคนเลย มันรอดนะ อัดตัวในห้องคนเลย ไปเท่ามีแท้ไปอยู่ห้องกันเท่าแพทย์นั่นเด้อ ไปอยู่ห้องตัวนั้นพอเด้อเราอยู่นอกจะไปอยู่ในห้องพุ่น มันมีห้องคันนั่นน่ะจะไปอยู่ในหัน เขาอยู่ลุ่มเราเจ้าอยู่เทิงพุ่น เจ้าอยู่ในห้องพุ่นเด้อ
ให้แบบดุม เก่ง
เออจะไปอยู่ในห้องเทิงพุ่น คักงั้นแหละดีแล้ว เท่าแพทย์เม่นหน่อยเท่าแพทย์หน่อย
มันมาไปแกดุม
เออ
เก่ง
เออให้แพทย์อยู่ลุ่มเราเจ้าอยู่เทิงเด้อ อยู่มอกันเราเม่น <laughs> ถ้ามีเม่นเท่าแพทย์ อ๋อเราไปลงป่าเดี๋ยวเขามีเท่าแพทย์เนาะ
อยู่ป่านี่มัน
เราไปเก็บมะม่วงลงป่าเนาะ
ไล่ทางเนี่ย
เราบ่ชื่อทางเนาะ มันมีไล่ทางว่ะไปมะม่วงน่ะ
ไล่ทาง
นี่
ทางเขาไล่ทางไปเฮ็ดต้นมันเนี่ย
นี่
ไปลง
<laughs> เราบ่ได้ไปโดนอะไรเนาะเราก็ลืมเอาเนาะ บ่ได้กินน้ำข้าวสับตีนี่ได้กินดอกเราได้ม่วงบ่ ถามเราเราบ่ได้วะนี่ ถ้ามีบ่ไปตีบ่ได้ไปเอาม่วงตี
ก็ได้ไป
ไกลมันบ่
ไป
คันไปเจ้าฮูบ่
ไปบ่ฮอด
ไปบ่ฮอด คันไปนี่เจ้าฮูบ่ฮูบ่ต้นมะม่วงบ่
ส่งเขามาได้เขาไป เจ้าบ่ฮู้คน มาสองคน
อ๋อ
ได้
อืม
ไป
อยู่ใกล้พดเนาะ ที่ไกลฮูบ่อนให้กับปันได้เนาะฮูอยู่เนาะ เอาอีตกแล้วรถเนี่ย <coughs> มันคว่างไว้นี่ เอาลงมารูปไปหนึ่ง รถไอ้ท้ายบ่ได้แล้วปะ เอา เฮ้อนะ นะ กันฝนตกจากกระยายไปอยู่นำมันทับแพทย์พุ่นเลยอย่าอยู่นี่ ยากอยู่พุ่นเอาเครื่องขึ้นไปพุ่นเลยอันนี้ก็เก็บขึ้นไปพุ่นหมด
ไปเลย
เออ ไปอนามัยไปกวาดเอาดีเราไปอยู่ บนอีกเป็นห้องอีแพทย์อยู่ลุ่มนี้เจ้าก็อยู่เฮิงหัน แล้วคำน้อยมากก็ให้คำน้อยอยู่บนข้างหัน คำน้อยไทยอยู่ในฮอดจันทร์แล้วเนาะคำน้อยเนาะ น้องนำฮอดจันทร์แล้วแหละ เอาไปอยู่นำดอก เอา
ออกไปจ้างจ้างที่ เป็น
โอ้ยว่าน้ำเกือบให้รอด มันน่ะ ขี่รถ บ่ได้ถ่ายรถไล่บ่ได้ซองคือบล็อก นะ หาอยู่ใกล้เอา ขี่รถ <laughs> บุมา เห็นหัวนิดนึงอ่ะ โอ้ เนี่ย งั้นโอ้ยสลีบอลนี่เป็นคนคึกคักกด มันก็เทพื้นแล้วก็ได้ขี้มีพื้นได้แล้วมันนึงนะ โอ้ นี่ โอ้โอ้ โอ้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  เอา เห็นแต่หัว เดินจ้าเดินเด็บเดินเด็บเอายาไปยามาโอ้เย็บตีน เย็บตีนลุง เย็บตีนลุง พุ่นน่ะไปหายพุ่นน่ะ โอ้ที่ใจขนาดขี่รถหายอ่ะ ตัวเสียงคือสติ๊กเลยอย่าบอกไปเด้อนะคือน้องลำไม่เนี่ยม่วนติ๊ก น้องบลำดนแล้ว
ได้ลำจากเสียง
เอ้บลำช่วยฟังเด้ ลำม่วนลืมแล้วเดี๋ยวนี้นะ เริ่มขี้คุยแล้วเป็นแต่ห้องดังแล้วเริ่มขี้คุยแล้ว เริ่มไปจากห้องเพลงแล้ว โอ้ฟ้าบดฟ้ามืออีฝนอีตกจากเต็มเนี้ย
ตกอีกแล้ว
เออ ตกแถวเนี่ย ขันอยู่ป้าไปจะได้ฝนตกอ่ะ อยู่ซะได้ เดี๋ยวติ๊ก ขันอยู่ป้าฝนตกนะ
ป้ากับคนตกอ่ะ
เปียกบ่
เปียก
น้องเอาบะตองบุงเอาเนี่ย บุยผ้ายางบ่
ยา
เออ
คนตกเลย
ตกไล่เนี่ย
มันเปียก
เปียกหมด <laughs> ขันอยู่ป้าได้เปียกหมดโอ้เนาะ
มันจะ
มุง ขุดมันต่อ <laughs> คันฝนตกเลยขุดมันพันแล้วเด้เนาะ
โ
อ้ เอาฝนตกแล้วเมียนเครื่องก่อนซะนะ เอาก็ลากันไปทางนี้ทุกคนเนาะสิเมียนเครื่องก่อน ฝนสิห่ำใส่ พบกันใหม่คลิปต่อไปสบายดี